สนับสนุนโดยร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Royal Cuisine อาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี Just Go Together Episode วัน by Matrix ให้คุณเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโดกับนงอเด ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จัสโก ดอท ที วี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอาซ่า รายการเที่ยวไปชิมไปของคนวัยมัน กับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆต้องร้องอาซ่า
ควางจังชีจัง
นี่แหละค่ะบรรยากาศของตลาดควางจังชีจังซึ่งคำว่าชีจังเนี่ยก็แปลว่าตลาดนั่นเองนะคะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าอยากจะเห็นวัฒนธรรมหรือว่าความเป็นอยู่ของคนเนี่ยของแต่ละประเทศเราก็ต้องมาที่ตลาดนั่นเองนะคะ
ตลาดกวางจัง เป็นตลาดเก่าแก่ที่มีอายุกว่าร้อยปี ที่นี่เป็นตลาดในร่มขนาดใหญ่ ที่มีร้านขายสินค้าแตกต่างกันมากมายหลายชนิด รวมไปถึงร้านขายอาหารและขนมนานาชนิด ที่มีให้เลือกอยู่เยอะมากๆ ใครที่เข้ามาเดินช้อปปิ้งที่นี่ ยังไงก็คงจะอดใจไม่ไหว ต้องซื้อติดไม้ติดมือ หรือว่านั่งทานกันตรงหน้าร้านเลยล่ะค่ะ
ที่นี่นะคะเขาก็จะขายพวกทั้งอาหารแล้วก็เสื้อผ้าค่ะค่ะเสื้อผ้าที่นี่เนี่ยดูแล้วก็จะรู้เลยว่าแบบโหเกาหลีเนี่ยเพราะว่าเสื้อผ้าที่นี่เขาจะประมาณแบบอาจุม่าอาจุม่าก็จะประมาณแบบคุณป้าคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าที่แบบ Amazing มากๆเลยก็คือชุดฮันบกค่ะชุดประจำชาติเกาหลีที่นี่นะคะเขาจะมีส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เขาขายชุดฮันบกแบบต่อๆกันร้านแบบ เรียงหกร้อยร้านเรียงต่อกันแบบโอ้พระเจ้าไม่แย่งลูกค้ากันเหรอ อ่าเรามาถึงพวกร้านขายชุดฮันบกกันแล้วค่ะ อุ้ยสวยแบบสีสวยมากค่ะ ดูชุดเด็กๆก็น่ารัก
ที่นี่จะมีร้านจำหน่ายชุดฮันบก หรือชุดประจำชาติเกาหลีเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีให้เลือกหากันตั้งแต่ผ้าดิบหลากสี จนไปถึงชุดฮันบกสำเร็จรูป หรือแม้กระทั่งชุดสั่งตัดก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะ แต่วันที่มิล่าเข้ามาในตลาดแห่งนี้ น่าเสียดายนิดหน่อยตรงที่ร้านขายฮันบกส่วนใหญ่นั้นปิดอยู่ค่ะ ไม่อย่างนั้นคงได้เดินดูเผื่อว่าจะหาซื้อมาใส่บ้าง
นอกจากควางจังชีจังนะคะจะขายพวกแบบชุดฮันบกแล้วก็อาหารเกาหลีแท้ๆเนี่ยเขาก็ยังมีพวกแบบของฝากอย่างเช่นสาหร่ายลูกอมกาแฟ mix ที่เขาบอกว่าอร่อยมากๆของเกาหลีเนี่ยนะคะขายอยู่ที่นี่ด้วยแต่ว่าราคาเนี่ยก็คือปกติค่ะไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นสักเท่าไหร่แต่ว่าพิเศษกว่าตรงที่เราเนี่ยจะสามารถต่อราคาได้นะคะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคุณลุงคุณป้าเราก็จะใจดีอะค่ะถ้าเราแบบคุยกับเขาดีๆแล้วต่อราคาเนี่ยก็จะแบบโอ้ลดลงมาได้แบบสุดยอดเลยแหละ เห็นเป็นตลาดแบบนี้นะคะตลาดสดเนี่ยแต่พื้น ไม่ได้แฉะไม่ได้แบบมีกลิ่นเหม็นหรืออะไรเลยนะคะคือสะอาดมากแล้วก็คนที่มาทานเนี่ยไม่ได้จะมีแค่แบบคนธรรมดาทั่วๆไปนะคะคือคนแบบพวกพนักงานออฟฟิศเอ่อทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกไลฟ์สไตล์เนี่ยเขาก็จะมาทานกันที่นี่นะคะเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติของเขา
สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในเกาหลีของรายการอาซ่าในวันนี้ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์แสนใจดีของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารคิมจูค่ะ มีสาขาอยู่ทั่วกรุงเทพเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูเด็ดๆ เอาใจคน love อาหารเกาหลีอย่างมิล่าด้วย รับรองค่ะว่ารสชาติต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอน อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงอาหารเกาหลีมาที่ร้านอาหารคิมจูได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อาซ่าร่วมกับ namsan guesthouse ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกลุ้นรับที่พัก namsan guesthouse ที่เกาหลี ฟรี สอง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ห้องจำนวน สอง คืน เพียงตอบคำถามเข้ามาว่า อยากไปเที่ยวที่ไหนในเกาหลี พร้อมวงเล็บคำว่ากิจกรรมดีๆจาก namsan guesthouse หลังคำตอบ ส่งคำตอบมาที่รายการอาซ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาซ่าไทยแลนด์ ดอท ทีวี ด่วน หมดเขตตอบคำถาม สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ รับรางวัลและใช้สิทธิ์ได้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
넌 절대 이해 못해. 넌 엑스와이지. 난 그런 네가 미워. 난 에이비씨. 넌 맘의 문을 닫고 넌 엑스와이지. 내 맘의 열쇠를 줘. 난 A.